ถ้าได้ออกทีวีอีกโอ้มันสิดีเด้เออเนาะหลาเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่นบ่ <laughs> สวัสดีครับ ด้วยช่องอีสานบ่เจ้า เพิ่นมีรายการทีวีทางทีวีเพิ่นติดต่อมา อยากให้ไปออกรายการน้ำเพิ่นว่าสั่นว่า โอ้ผู้ให้ให้สิก็สิไปให้ไปออกทีวีเนาะ <laughs> เพิ่นให้เฮ็ดคลิปทำคลิปแนะนำตัวส่งเพิ่นเดี๋ยวว่าสิแนะแนะนำตัวจังไดไปเบิ่งเด้อ <laughs> อีสานบ่เจ้าแนะนำตัวให้เบิ่ง <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าเด้อ <laughs> แนะนำตัวเนาะชาติชายตระกูลศรีอายุห้าสิบห้าขวบกว่าทำงานราชการตำรวจ สังกัดสภ.เมืองพัทยาชลบุรีเด้อ <laughs> ความรู้สมุนไพรภูมิปัญญาเพื่อเป็นทางเลือก เอามาแต่ใส่วะติ <laughs> เดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิตอบบอกให้รู้ก่อนนะ ภูมิปัญญาบ่แม่นงานวิจัย ภูมิปัญญาคือ คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาทดลองด้วยโตเพิ่นเอง อันใดดี อันใดถึก เพิ่นก็จำไว้ อีสานบ่เจ้าพื้นเพเดิมอยู่ภูเขียวชัยภูมิเด้อ <laughs> บ้านติดเขานะพี่น้องเฮ็ดหนาบ่มีดอกขึ้นไปเฮ็ดให้อยู่เทิงดงนะตั้งแต่อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดนะพาทำแล้วเวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วย เพิ่นก็พาเข้าป่าหาหากนู่นหากนี่มาฝนหาเปลือกไม้นั่นเปลือกไม้นี่มาแก้นะครับ อันนี้เพิ่นพาทำมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย อันนี้ก็เลยซึมซับมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับปกติก็เป็นคนมักซอกมักเลาะมักไปเขาโป้งเขาป้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือชีวิตประจำวันอีสานพระเจ้า ภูมิปัญญานี่ก็เป็นทางเลือกทางออกที่ดีสำหรับคนระดับเฮาเจ้าข่อยระดับระดับชาวบ้านจังเสียพี่น้องนะคนรุ่นใหม่ก็สิบอกว่าบ่ดีบ่ทันสมัยแม่นครับ มันบ่ทันสมัยคือนั่นดอก แต่ว่าของแผนปัจจุบันน่ะ มันค่าใช้จ่ายสูง แต่ภูมิปัญญาน่ะ มันค่าใช้จ่ายมันน้อย <laughs> แบบหาเองทำเองจังซี่นะพี่น้องอีสานบ่เจ้าเน้นไปทางความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานบ่บ่เน้นทางเชิงพาณิชย์บ่เน้นทางค้าขายนะพี่น้องนะอันนี้อีสานบ่เจ้าบ่หวัง แนะนำโตซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะสิผ่านบ่ผ่านสิได้ไปบ่ได้ไปก็อยู่ที่ดุลพินิจของพวกเจ้าเลยแหละ <laughs> สวัสดี
ตามนั้นเลยค่ะ ถ้าได้ไปก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
นี่ <laughs> ด้วยแค่คนบ้านนอกจนจนคนหนึ่งเขาตั้งแต่กี้เขาสิกอกหมอก็บ่มีโตเติบโตมาได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าบุญหนักหนาแล้ว ถ้าได้ออกทีวีอีกโอ้มันสิดีเด้เออเนาะหลานเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่นบ่ แต่ก็บ่ได้ยึดติดอีหยังนะพี่น้องก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาสินำส่ง <laughs>
ขอบคุณที่ฮักที่แพง ช่องอีสานว่าเจ้าเป็นกำลังใจให้แนเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>